สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเอาแล้วบอย ปกรณ์ทิ้งบอมลูกใหญ่กลางไอจีอาเล็กถูกโยงเรื่องรักกำลังถูกหลายคนจับตาในเรื่องของความรักตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับสำหรับพระเอกหนุ่มหน้าตี๋อาเล็กธีรเดชโดยก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าหนุ่มอาเล็กนั้นกำลังคุยอยู่กับนางเอกสาวร่วมช่องอย่างโบเมลดาแม้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังไม่ชัดเจนแต่ก็มีแซวผ่านโซเชียลให้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆล่าสุดในอินสตาแกรมของอาเล็กได้โพสต์ภาพของตัวเองพร้อมแคปชั่นชวนคิดว่ามองมาหน่อยดิหลังจากนั้นนางเอกสาวมิ้นท์ชาลิดาได้โผล่แซวว่าโอยโอยโอยให้ใครมองและหลังจากนั้นเพื่อนพระเอกคนสนิทอย่างบอย ปกรณ์ก็ได้เข้ามาแซวด้วยว่าใครถ่าย เอ็กซ์ เอ็กซ์ รู้ไหมและหลังจากนั้นต่างก็มีคอมเมนต์อีกเพียบพยายามโยงไปหาสาวคนที่เป็นข่าวด้วยนั่นเองครับเรียกว่าฮาและน่ารักสุดๆครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ